จอมทัพแห่งราชวงศ์ฮั่น วันนี้ ขอเชิญพี่น้อง บ้านเก้าห้อง ถนนนางงาม ชาวสงขลาและทุกท่านเรา พี่น้องครับ วันนี้ วันสำคัญวันหนึ่ง ความสุขที่แท้จริงก็คือความสุขของตัวเองนายไพโรจน์ สุวรรณจินดาจุดธูปเทียน นะครับ นะครับ สวรรค์เง็กเซียนฮ่องเต้ วันนี้วันมงคล ลูกหลานชาวจีนฮกเกี้ยนทั่วเพื่อบ้านเมือง เทพแห่งฟ้าดินพระเมตตาประทานพร ให้ลูกหลาน กลาง ขวาซ้าย เชิญนะครับ ผู้นะครับ และเชิญท่าน เราจะเรียนบัญชาห้าท่านนะครับ ท่านแรก เชิญนายก อากงเจียจิ้ว ท่านเติง แล้วยืนขึ้นเอุ่นหิ้วติมติ้มซิวเทียนหมุน เจงหุนจิงเก้งชิวเกียดคิดแสไต่ตัวโถ ซินชวนยงป้อ ต่อไปนี้นะครับ กราบไหว้เทพเจ้าโอ้ยเซ็งอ๋องหางอ๊อก กราบไหว้เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จีน มาปีนี้ตรงกับปฏิทินชาวไทยเชื้อสายจีนคือวันที่ สิบ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย วันนี้ลูกหลานชาวจีนฮกเกี้ยนแต่จิ๋วกวนเซ็งเต้กุน โดยมีนายไพโรจน์สุวรรณจินดา นายกสมาคมฮกเกี้ยนสงขลาตัวแทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาข้าว ผลไม้ สิบสี่ อย่างขนมมากมายแปดร้อยหกสิบสาม ปี แต่ลูกหลานชาวจีนและทุกๆคน ได้ยังรำลึกถึงคุณงามความดีที่ยิ่งใหญ่ ขอเชิญท่านนายก
คุณวิวัฒน์นวประภากุลและครอบครัวนะคะ มอบข้าวสาร ยี่สิบ ถุงนะคะ แถวนะคะ สองแถวนะคะ
พร้อมไหมเอาคนแจกไปไหน
จะได้รับการปั๊มไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ จะได้ไม่เบียดกันนะคะ ทางศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะศาลเจ้าพ่อกวนอูนะคะพระสัปลักษณ์และเพื่อนๆนะคะ ได้มอบข้าวสารจำนวน ห้าร้อยแปด กิโลกรัมนะคะ บ้านโรง ห้าพัน บาทเพื่อร่วมออกโรงทานนะคะ คุณวิวัฒน์นะคะนวประภากุลแล้วนะคะ ก็ปั๊มนะคะมือนะคะและรับข้าวสารนะคะ แล้วก็ ยายไม่ต้องรีบนะคะ ยายเดินไปช้าๆนะคะ กรรมการช่วยดูแลยายด้วยค่ะ
ไม่ไม่มั่วเลย
หนุ่มสาวนะคะ เชิญไปที่เคาน์เตอร์หนึ่งเลยนะคะหนุ่มสาวเดินตรงไปข้างหน้าเลยนะคะ ยายยายตรงนี้ได้เลยค่ะ หนุ่มสาวเดินตรงไปข้างหน้านะคะ ที่พี่จอยยกมืออยู่นะคะ ที่พี่วัด
ครับผม ครับผมอ่าน้องทางนู้นเลยครับ ทางนู้นเลยนะฮะ มีมีหลายช่องครับ มีหลายช่อง
กรรมการที่ยกมือใส่เสื้อแดงๆอยู่อะค่ะ
มันเยอะขนาดนี้ เวลานั้นคุณแจกทีละคนนะ
เดินตรงไปข้างหน้าเลยค่ะ
แจกทีละคนแล้วมันมีคุณค่าเข้ามาถึงปุ๊บ
ขอบคุณตระกูลณสงขลานะคะร่วมกับผลิตภัณฑ์ซอสภูเขาทองนะคะมอบซอสภูเขาทองจำนวนห้าสิบลังนะคะนอกจากนี้นะคะก็จะมีผู้ที่ร่วมทำเงินร่วมทำบุญด้วยการบริจาคเงินเพื่อจะไปซื้อมาม่านะคะอาหารแห้งต่างๆนะคะเพื่อเพื่อ
เอาไม่ไม่ไหว้มากเลย เอาคุณค่ามัน คุณค่า ใช่ไหม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับร้อนไม่ร้อน นี่คนร้อนเย็นเย็นนะ มันเดินออกมาร้อนดิ ที่คนส่วนมากเขาจะบอกว่าเขาร้อนนะเขาร้อนนะเขาร้อนนะพูดเนี้ย
เพื่อร่วมกิจกรรมเทกระจาดนะคะซึ่งก็จะมีชมรมไทเก๊กสวนลุมร่วมทำบุญนะคะจำนวน
ยกแล้ว
หนึ่งพันบาทสำหรับการเข้าร่วมทำบุญในงานเทกระจาดครั้งนี้ด้วยค่ะ
เยอะแล้วทำบุญผัวเมีย เขาไปทำบุญหมด ทุกวันนี้เขาทำบุญนี่พรุ่งนี้เขาไปทำบุญที่เต่าบอกเก่งด้วย
กราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ
เขาไปหมดทุกที่ของเจ๊ลาเขาก็ไปมาแล้ว
ทางสมาคมฮกเกี้ยนไทยไมตรีนะคะที่ท่านนะคะร่วมทำบุญนะคะด้วยความเมตตาของทุกท่านหลักเมืองเจ้าพ่อกวนอูและองค์เทพที่สถิตณทั้งสี่ศาลเจ้าจงประทานพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญทั้งหน้าที่การงานกิจการค้าขายตลอดจนถึงครอบครัวญาติมิตรของทุกท่าน ให้ได้พบแต่ความโชคดีไม่มีทุกข์นะคะเดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยชีวิตมีแต่ความรุ่งโรจน์ตลอดทิวา ขอขอบคุณผู้ร่วมที่ผู้ร่วมทำบุญเทในงานเทกระจาดครั้งนี้ด้วยนะคะ รบกวนกรรมการ ตรงค่ะ เดี๋ยวรับเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมลง
วันนี้ ตามปฏิทินจีนวันที่ยี่สิบสี่เดือนหก ตรงกับวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นวันคล้ายวันประสูติขององค์เจ้าพ่อกวนอู พวกเรา เราคนไทยเชื้อสายจีนได้มาทำพิธีสมโภชสักการะ และมีพิธีเทกระจาด ให้แก่ผู้ยากไร้คนพิการ แล้วก็มีโรงทานเปิดโรงทานให้ ประชาชนละแวกนี้ได้รับประทานอาหารร่วมกันถือว่าเป็นปีแรกนะครับที่ ในวันคล้ายวันประสูติขององค์เจ้าพ่อกวนอูคือวันที่ยี่สิบสี่เดือนหกตามประเพณีตามปฏิทินจีนนั้น เราจะมีการ พิธีเทกระจาด ให้โปรดให้แก่ผู้ ผู้พิการและผู้ยากไร้ถือเป็นปีแรก และผมในนามนายกสมาคมฮกเกี้ยนสงขลา จะถือปฏิบัติสืบเนื่องไปทุกปี